สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาพบมาพ้อกับซ่องสะแพงพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับเบายาวเนาะเพิ่นหากะลงมาจากเหนือพี่น้องหากะมาแต่เอ็กโกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มากินข้าวกินน้ำพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันคือเก่าพี่น้อง ยังบ่ยามตำหุ่ง
หน่อย
ตำหุ่งคือเก่าแล้วเพิ่นซื้อไข่ลูกมาพี่น้อง
คุณ
ซื้อบ่ได้ใส่ไข่ลูก
มันพีนพี่น้อง
ซื้ออยู่บางพีเพิ่นว่าแซ่บแซ่บไข่ลูกนี่มาบ่ได้ก็ติดแต่ไข่ลูกมาเนาะพี่น้องเนาะ
สบายร้อยเรื่องบ่แซ่บนะ
ฮะ
<coughs> ใช้นี่บ่แซ่บปานใด
บ่แซ่บปานใดบ่นี่
มา มาเด้อพี่น้องนะ
ไปไป มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย สับเดือนสี่เดือนห้า
เด้อมาเด้อครับ
แกพุ่งกับบัวไหวนะพี่น้องเนาะใส่ชุดคลุมเหนียว ห่อนแห้งขาแหมพี่น้อง แดดประเทศเรา ข่อยตำเองเด้อนี่
ฮะ
ข่อยตำเอง
จำเป็นบ่
แม่น
เขาถึงบ่แซ่บนะอุ้ยเขาแซ่บนะ
โดนบ่
หืม
อืม ประมาณ
ลิ้นพี่น้องลิ้นหมู แม่นบ่
อืม โอ้ย
มาแม่วะ ให้แม่เอาบุกบ่
เราเรานะ ให้จะมีลมอยู่นะบ่ยัง
ฮะ ฮ้อนท้อง
เจ้าก็แก้เสือกวะก็ตู้กระเป๋า หนัก
อืมมามาพี่น้อง
ครับ
ให้มันกินมันฮ้อน
อันนี้
มา
ก็หนา มักแทนเดียว ฮอดจนบ่อยากไปใส่เลย
ฮ้อนหนาฮ้อนมากเลย
หนาวคือซื่อๆเนาะสองสามมื้อน่ะบ่ยัง
บ่หนาฮ้อนแล้ว
เปิดหน้าหนาว
บ่หนาแล้ว
หาหยัง หามังกร คือบ่มีผักสุดนี่
เอาจ้ะ
ผักกับผักนี่เด้
เขาซื้อมาคนละหม่องเลย แซ่บคือเจ้า
บ่
เนี่ย
มีกี่บาท
กินไหม มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง
มามา กัดอยู่หน้าบ้านนี่ป้าหอนเอาขนาด อายแหละ
เป็นหลังบ้าน เห็นแล้วดิพอแล้วไปจ้ะ
เราออกหน้าบ่จักเห็นบ่รู้จัก บ่จักเห็นบ่
เฮ้ยเฮ้ยนี่นะ
นั่นนะจ้ะ มันฮอดนอนตักไอ้เทิง
อืม
เราก็เมื่อยว่านี่เราถาม ลอยไปเปล่า
พอมาเด้อ
ถามมันจะกัมพูชี สั่งเขานะ
อืม
ส่วนถามมันขาดเด้ ขาดอึด ก็เลยสั่งเขา
เบิดอ่ะ พอจะได้ไหม
อึดใด เขาอันเอาไปเบียดเบิด ช่วงหนึ่งค่ะ
ซื้อบ่
มันสั่งเขาคนไปเบียด
ต้องซื้อมาบ่
อ๋อ
เอาซื้อเขาครับ
อืมเขาละล่าแล้วเขาชื่อน้องจ้ะ
ครับ จะเป็นกันเด้
อืม
ครับ อ่าจะพาไปเอ็กโกมากเนาะก็คือไปเรียกบ่มัน ทำอ่ะ
ไปแล้ว จิจักไปเปิดที่ฮอด
คำ ใครรู้จักอย่างเซียวตอนมาพี่น้องคำ ในรถเขาเป็นนั่นเป็นนี่
รถบ่มาตรฐาน
นะ
แปลงก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นน้ำยาไปต้นน้ำบ่วะ เกี่ยวอะไรกัน
มันเกลียวยากเลย
ซื้อมาใหม่ๆบ่ยาวเห็ดโลดไปต้นน้ำอยู่ห้วย
พอดีเบิดงวดนะ เบิดงวดกับพอดีตาย
แปลงก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย ของเหลือแปลง
ว่าต้องให้เพิ่นเฮ็ดคักๆเลยดิ ไปถิ่มไว้เป็นมือแบบว่า
ที่เพิ่นว่าเนาะ
มา เราพร้อมที่สิเราพร้อมที่เสียว่า
อืม อืม
อ่าอันไหนที่มันคิดว่าอันไหนมันออกทีแล้วปกติอะ
อืม
เอ่อเสียแล้ว ประมาณสามสองสามด้านนะ ปกติ
สามล้านกับ หกพันบ่
นะ
พันหกพัน
มันบ่ได้ล่างที่เลยรถยังใหม่ใหม่
ไปเด็กคำใหม่เลยว่าเออ
อ่า กิน
อืม
กินข้าวแล้ว
นี่แหละ
ใช่ปะใช่ไหม
โอ้ยบอกนะบอกว่าแล้ว อืม
ไม่ได้กินได้มันบ่สนใจ
แบบ บ่สนละ อาบน้ำไหม อ๋อ
แบ่งถามนู่นเท่านี้พี่น้องอะ
ไปขับบ่
นะไปตามไปเยอะ
กินข้าวแล้วมักเบิ่งเพิ่น
มักเบิ่งเนาะให้เรากิน นู่นเท่านี้
กับแจ็คแบบโพบ่
แม่น เจ็กกับโพกะ จักที่ไหนพี่น้องอะ คอนเทนต์เพิ่นบ่ถ้าเบิ่งติดตามอยู่ยังบ่เห็นออกมาอยู่เนาะ
มันเป็นคอนเทนต์บ่หรือว่าเฮ็ดอีบ่
จังบ่ หลายคนก็ว่าคอนเทนต์ได้พี่น้องอะ F เอฟ ซี เจ็บเด็กโพนะ เบิ่งอยู่ มักเบิ่ง ไปก็บ่ดีไปนี่ อันนี้บ่ดีกินอันนี้
เออใบ
อ่ะ
อืม
กล้ามมันเอามาให้ข้อย
อืมไปนำกันเลยเนาะ
ใช่ไหม
เหมือนเรากินเบิดบ่กันทางใบ
หึ
เรากินเบิดต่างกันทางใบแต่ว่าจะมา
มาแล้วบ่กินแล้วบ่กินละ
ไม่กินกันบ่
อืมข้าวจะทิ่มไปเลย
อืม แล้วเป็นหยัง
อ่ะคือข่อยแล้วข่อยเบิ่งบ่กินบ่
บ่กินกัน ข่อยกินเบิดได้ข่อย
ใบมันก็บ่กิน
อืม
เยอะ
บ่เลยได้ให้วันนี้แล้วเนาะ มันบ่
ข่อยบ่กินแต่ก้านมันมันกรอบดี
อืม ไปนำกันได้
ไปนำกันบ่ได้ดอกมื้อนี้
มื้อนี้ มื้อนี้เราไปแล้ว
แล้วถ้าต้องยี่ไปคือไปไปย่างห้างมั้งว่าไงซื้อ
อากาศมันร้อนเนาะ
มาซื้อของซื้อของมั้ง
ไปตึก
ไปเจ๊กบ้างให้ฮ้อนพี่น้อง มาเมื่อยๆพาลูกพาเมียมาเจ้าก็อยากพาเมียไปอยู่พี่น้องโอ้ยตอนเนี้ย
รถจักรไปมันก็ฮ้อน
เมื่อย
นั่งรถ กับแม่สะแพงก็บ่ให้ไปเด้กันหูอยู่จักไป ท้องเฮาใหญ่ ไปไกลยังบ่ให้ไป
พ่อเขาใหญ่เขาเบื่อพาไป
เป็นยังมามันยาก รถมันยังกะหน่อยบ่ เขาก็แน่เลยนะ
ข้าว
หาบ่
ข้าวเดียว
อันจะเห็นไปสี่หน่วยหาหน่วยเลย
ข้าวเดียวเบิด
กินข้าวบัวลายอากาศร้อน กินแต่น้ำ เพิ่นสั่งน้ำตะเลียง
เจ็ดสิบเอ็ดโล
ถ้าแพงชื่อน้ำพร้าวมานำ
เจ็ด ทางกิน
กินน้ำมะพร้าว ไปตั้งซื้อมาให้เจ้า แล้วโหเจ้าอยากกินน้ำมะพร้าว
ไม่ก็ ให้ประมาณบ่
เผาห้างเถอะ อาหารบ้านจงนะ
ต้องที่จามไปจ้ะ ใครอะ มันมาว่ามันฮอดเหมือนกัน
กินมาหลาย ข้าว
ให้
ม่วงหมักแม่ กาแฟก็คือบ่ได้ขึ้นแห้งนะ ก็บ่ได้ตุ้ยกันเนาะ ไปสร้างทางแล้วยุงกินเอาหนึ่งแล้ว ขาลายโลด
แต่ไม่ได้มีอ่ะ มา
คิงจะมันบ่หวานคิงข่อยมันหวาน
นั่นน่ะ
อืม ยุงกินแล้วเป็นบาดโลดเป็นแป้วแบบว่ามันนานเศร้าฮะ จะเบิ่งแต่นะ ตะกี้ดำหน้าพี่น้อง สามสี่ถุง ขาสะแพงเขาเปื่อยเบิด เปื่อยบางหน้าแข้งอะเด้อ เขาจุ่มมันจุดแต่หน้าแข้งเนาะ
เออ
มันเป็นแบบว่า ปุ๋ยสั่งอะไรนะ เปื่อยเบิด ลายถุนๆต้นน่ะ
อ่า
ทำลายคนเนาะ
ห้องน้ำหน่อยคนนะ
มันผสมแห้งแล้วมันสิแซ่บ คอยตั้งบ่ใส่กาบมันนะ
ไปเป็นผู้มัก
คอยก็มากินกันใบ ใบใหญ่ๆแห้งมาก เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งเพื่อนใหม่ สร้างเขาบ่มา
มา
เขาสิปลูกกะโหลของงามว่ะ ซื้อกะโหลมา
มาเลย
มาอื่นว่ะ ไปไปเบิ่งครับ วิทย์ปีใหม่นี่เฮ็ดบ่ได้เด้อเฮือน เฮ็ดสงกรานต์หั่นนะ เพราะว่า เพราะว่าเฮ็ดแต่มันบ่ดีบ่
เนี่ย
ไปสงกรานต์
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเฮือน
ฮะ
เฮ็ดเฮือน
มีต้องการอะบ่เฮ็ด
อืม
บ่เกี่ยวนะ
เบิดเงินเด้
เออ ก็ว่าไปติเนาะ
ของบ่ยามว่าอยากได้สีขาวเพิ่นว่า
หึ
แต่ว่าอยากได้สีขาวกินบ่ เออเหือบ่ยาว รีบแฟดมาเลย
อืมอิ่มอะ ครับลาแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะบ่ยาวเพิ่นก็อิ่มแล้วซะแบง
อิ่มแล้วเนาะ บ๊ายบาย
เอา พอพี่น้องสุดท้ายสะแบงก็ขอขอบมุกขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คำให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้องถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องนำบ่จบบ่งามคลิปนี้สะแพงก็ กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆอ่ะ สะแพงก็ขอพรใส่ให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคลิปนี้สะแพงก็กราบสบายดี